Fuck a dead body, don't pick 'em up, let 'em drop. East side 59 with the choppers out to rock. Mama's cry, kids die.
โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง BEAMMAWA นะครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการรับตัวละครฟรีกันนะครับ ในกิจกรรมนะครับ ทุกคนในกิจกรรมของ Free Fire นะครับที่ GM นะครับ ได้พัฒนาเข้ามาใหม่นะครับ ก็มีกิจกรรมเข้ามาเยอะมากนะครับ ทุกคนก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับตัวละครกันนะครับว่าจะทำยังไงถึงจะได้ตัวละครที่เราอยากได้นะครับ ว่าสมมติเราไม่มีพวก unlock อะไรอย่างนู้นถ้าเรามีแล้วก็ลิงตัวใหม่กันได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวละครเข้ามาทุกตัวนะครับ ทุกคน ก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีการรับนะครับ ทุกคนในกิจกรรมนะนี่ในกิจกรรมไข่หนึ่งใบว่างอยู่บนโต๊ะนะครับ ทุกคนมันจะมาเร็วๆนี้นะครับ วันที่ถ้าผมได้ยินคร่าวๆมาก็น่าจะวันที่29โอ้ไม่ใช่วันที่19นะครับทุกคนวันที่19นะครับทุกคนก็ที่19นะครับที่ GM จะเข้ามาทุกตัวนะครับ ก็เล็งๆกันไว้ได้นะครับนี่นะครับ ก็คือแบบมันจะ reload อย่างนี้ก็คือมันแบบว่ามันกิจกรรมมันยัง bug นะครับทุกคน GM ได้เอาเข้ามาก่อนนะครับ กิจกรรมมัน bug ก็เพราะว่าแบบกิจกรรมมันยังไม่เข้ามานะครับ กิจกรรมมันเข้ามาวันที่19นะครับ ทุกคน กิจกรรมมันเข้ามาวันที่19นะครับ ทุกคนก็วันนี้นะครับ ก็แบบมาเน้นกิจกรรมตัวนี้นะครับ นี่ไข่หนึ่งใบว่างอยู่บนโต๊ะแล้วก็มันมีโดดแลนให้เราเข้ามานะครับ ทุกคนโดดแลนเข้ามานะครับ ให้เราทำกิจกรรมเยอะๆนะครับ ทุกคนนะเราก็จะได้ของฟรีนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ทุกคนอันนี้ก็แบบ top up นะครับจำรับ item นะครับ ทุกคนมันก็จะเข้ามานะครับว่าแบบให้เราเติมเพชรเราจะได้อะไรนะครับ999เพชรเราก็ได้ลดนะครับ ทุกคนก็มาเติมกันเยอะๆนะครับ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ อันนี้นะครับ นี่ อันนี้ให้โหลดเราอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย กดเข้าไปกันเลยนะครับ แล้วก็ให้เรานี่ครับ เข้าสู่และรับรางวัลทุกวันนะครับ กดเข้าไปนี่นะ ให้เรารับวันสมมติเราถึงวันที่14นะครับ เราก็รับถึงวันที่14เท่านั้นนะครับ ทุกคนแล้วก็กดแล้วก็ค่อยมารับพรุ่งนี้นะครับแล้วเราจะได้อะไรแล้วก็นี่นะเราก็ได้เอามาแลกกันได้นะครับ ทุกคนตอนนี้ผมมีเท่าไหร่แล้วผมไม่รู้นะครับ ทุกคนก็ได้แลกไปนะครับ ทุกคนเราก็จะได้ของทำงานนะครับ แล้วก็ แบบพวกแบบอันนี้นะ แคนผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้านะครับทุกคน ก็ กิจกรรมมีเยอะมากมายนะครับทุกคนนี่เราก็มาแลกสามารถแลกกันได้นะครับ แบบถ้าเราแบบ หาอันนี้นะ นี่ไข่แดงไข่อะไรไข่น้ำเงินนะครับ ทุกคนก็เข้ามาได้นะก็ไปเล่นในโหมดทั่วไปกันเลยนะครับ เล่นหรือว่าเล่นในโหมด rank โหมด เกาะสวรรค์แล้วก็โหมดอันนี้ทะเลทราย ก็น่าจะได้นะครับทุกคน แต่ผมให้แนะนำให้เล่นในโหมดเกาะสวรรค์เพราะว่าเวลาเราตายแล้วนะครับ เราจะไม่เสียนะครับ เราจะไม่เสีย rank นะครับทุกคน เราจะไม่เสีย rank นะครับ แล้วก็แบบเราก็จะเก็บได้ง่ายขึ้นนะครับ ทุกคนนะไม่เหมือน rank สมมติว่าถ้าเราไปเก็บแล้วเราเจอคนนะครับ ก็ เราก็จะแบบยังไงล่ะ ก็จะเสีย rank นะครับ ทุกคนนะครับ ก็ อย่าลืมมาทำกิจกรรมเยอะๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครอะไรนะครับ ก็เล็งกันไว้นะครับ แล้วเราจะขึ้นให้ดูว่า มันมีตัวละครอะไรบ้าง เนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวละครประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีแบบพวก เคลลี่ก้า แล้วก็ เนติยา โคลิเวีย โมโค ก้า มิเกล แล้วก็แบบพวกแม็กซิม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ทุกคนก็เล็งๆกันไว้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวละครอะไรนะครับ ก็เล็งๆกันไว้นะ เพราะว่า GM นะครับ GM จะมาแจก ทุกตัวละครเลยนะครับ ทุกคนก็เล็งๆกันไว้นะครับ ก็ ฝากให้เข้ามาอันนี้ด้วยนะครับ ฝากให้เข้ามาเล่นกันเยอะแล้วก็แบบ แล้วก็ ให้แบบ หาตัวละครไปที่เราเล็งไว้ แล้วก็ อยากได้ตัวละครอะไร มันก็ได้นะครับ ทุกคน มันก็ได้หมดกันเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ อย่าลืมอย่างเดียวคือ ฝากเข้ามากด Subscribe ถึง 900 sub กันด้วยนะครับ ทุกคนถ้าถึง 900 sub นะครับ ผมก็จะมาแจก บัตร Garena แล้วก็แบบจะเปิด stream นะครับ ทุกคนก็ฝากกันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มีฝากให้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม ให้เข้ามา เล่นกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันคลิปหน้า